สิงงงง
เจ้าที่ที่นี่ศักดิ์สิทธิ์เนาะ
ติดยังไง
อ้าวเจ้าภาพเขาบนไว้
บนอะไรอ่ะ
ให้ลิเกเล่นสะดวกฝนฟ้าไม่ตกเขามีละครลิงถวาย
ฮะ
นั่นน่ะนั่งหน้าแป้นอยู่นั่นเห็นไหมนะ
มึงว่าใครเป็นละครลิง
นั่นเห็นไหม
เสด็จพี่มันว่าเราจะเป็นละครลิง
ฮะ ใครใครว่าเธอฮะ
แก้แล้วนะแก้บนแล้วนะ แก้บนแล้วนะ
มันว่าเราจะเป็นละครลิงมันโกรธเต้นลิงเลย
นี่
ผมจะไม่ยอม
ใครใครมันกล้าว่าเนี่ยฮะ
ก้าวขาดกูจะจับมึงฟันเป้า
โอ้ย เอาเอาดู
อุ้ย
ไม่ได้นะเธอ
มาเลย
อุ้ยแต่ละเสด็จพี่
เธอเธอเธอทำไม่ได้นะเธอ
ก็คือว่า
ไม่เอานะไม่เอาไม่เอาไม่เอาตรงนี้ทำไม่ได้เลยต่อหน้าฐานะกำนันไม่เอาเลย
ไม่ได้ไงเรา
ไม่เอาเดี๋ยวเข้าตำหนักชั้นในแล้วพี่จะจัดให้เธอนะ
ไม่เอาก็กางเกงในมันไม่เข้าวินนะ
ไม่ได้
โอ้ย
ไม่ได้เดี๋ยวพี่จะจัดให้
กางเกงในมันเขาจะล้นออกนอกรันเวย์อ่ะ
เดี๋ยวจะสั่งซื้อใหม่เลยพิเศษนะ
เอา
พี่ต้องเข้าไปจัดระเบียบเกงในนะ
จ้า
เป็นไงผัวรักกูไหม ผัวจะจัดระเบียบเกงในให้กูด้วย
เอาไอ้นี่มันชอบด้วย
อะไร พวกมึงไม่เคยเห็นคนหรือไงฮะ
ไอ้ตัวนี้ตัวชอบ เออ
ทำไมเนี่ย
ผมเดี๋ยวผมสงสัยผู้หญิงสองคนนี้เวรแท้ๆเลยกู
อ๋อ แปลกใจนะ
ครับ
เดี๋ยวจะบอกให้
น้องกู
สำหรับบุคคลทั้งสองนี้สำหรับลำพึงกับลำเพย
ครับผม
นับต่อแต่นี้ไปเขาไม่ใช่นางสนมหรือว่านางกำนันเขาอยู่ในตำแหน่งหน้าที่ของอัครมหาราณีเทพที่ของอู่เทพทองทั้งซ้ายและขวา
พูดกันตรงๆเป็นเมียพระองค์ทั้งคู่
อืมใช่
เอาไว้แล้วเหรอ
แน่นอน
ทำไมอ่ะ
โอ้โหไอ้แหววมึงหมดคนเอาแล้วมึงเอาอีฝนเลยเหรอ
โอ้
เขาไม่สวยไงเรา
ก็มึงดูรูปร่างมึงสิ
อืมดูสิผัวรักกูด้วย
โอ้ธรรมดามึงต้อง มึงธรรมดามึงต้องคู่กับกูทุกเรื่องอีนี่ผายเผลอแป๊บเดียวตักพระเอกคนนี้
ผัวรักกูด้วยเห็นไหมเนี่ยจะจัดระเบียบกางเกงในด้วย
จ้า
เออรักรักแสดงว่ารักคนโน้นมาก
เข้าห้อง
ไม่ใช่ก็รักเท่ากันเนี่ยแต่พอดีฉันเป็นคนสองอรรถรส
สองอรรถรสยังไง
ก็เวลานึกจะคลึกครื้นสนุกนะทรงพระเอิกกระเริกนี่จะต้องไปตำหนักนี้เลย
เหรอ
ใช่ถ้าต้องการสมาธิหรือว่าความเงียบสงบนิ่งนี่ต้องตำหนักนี้เขา
เหรอ
อืม
อ๋อถ้าเออก็เลิกไปสมัครโน้น
ตรงนี้เลย
ถ้าสมาธิต้องมานี่
มาทางนี้
และสมาธินี่จะเขาจะนอนไงวะ
ต้องสวดมนต์ภาวนาอะไรประมาณเนี้ย
สวดมนต์ด้วย
เออ
เวลานั่นก็นะโม
เฮ้ย โอ้โถ จานละเทอะนะ แม่
หม่อมฉันมีข่าวดีจะกราบทูลให้พระองค์ทราบอีก
ข่าวดีอะไรของมึง
คือว่าก่อนจะบอกว่าข่าวดีนั้นคืออะไร พระองค์สั่งให้ทหารทุกคนห้ามลากิจเฉพาะวันนี้นะพระเจ้าค่ะ
เอาอย่างนั้นเลยเหรอ
ฮะ
เอาทหาร ถ้าน้องสั่งให้ทหารไปทำซิปเป็นไงแตกแล้ว
แต่พี่อ้วนเปล่า
ไม่อ้วน วันนี้ห้ามลากิจเป็นเด็ดขาดเลยนะ
และอีกอย่างหนึ่งกลัวว่ากำลังคุยกันเพลินทหารจะเล็ดลอดหนีกลับบ้านสั่งให้ทหารทุกคนปิดประตูเมืองทั้งสี่ทิศด้วยพระเจ้าค่ะ
ต้องปิดประตูวังทั้งสี่ทิศด้วยเหรอ
การทหารเล็ดลอดออกจากเมืองพระเจ้าค่ะ
ตายแล้วนี่มันสำคัญแน่ๆทหาร ปิดประตูวังทั้งสี่ทิศ
อ้าวปิดประตูวัง
ไม่
ได้เลยไหมคะเดี๋ยวมันฉันปิดเองประตูวังอ้าวปิดประตูวังด้วย
จ้า มัวมา อือหือ
ก็ปิดแบบนี้ไงปิดแบบนี้ไง
พลึบโอ้โห
โอ้เยี่ยมจริงๆเยี่ยมจริงๆเออเออไอ้พานั่งตรงนั้นเห็นกลอนประตูไหมล่ะ
เป็นไง
หม่อมฉัน พบองค์หญิงละอองสีแล้วพระเจ้าค่ะ
ฮะอุ้ยมึงพบละอองสีน้องของกูงั้นเหรอ
พระยาค่ะ
โชคดีจังเลย วันนี้นับว่าโชคดีที่สุด
เอาไอ้พากลางไปไหนล่ะ
ที่จะมา
ไอ้พาจะไปไหนอะ
มานั่งแถวหลังเพื่อน
ทำไมแถวหน้านั่งไม่ได้คนเต็มเหรอ
แถวหน้าทหารใหม่ทหารเก่าครับ
เออ หม่อมฉันพามาแล้วพระยาค่ะ
งั้นรีบไป ไปกราบทูลน้องเราเลยให้ขึ้นเฝ้า
องค์หญิง
เจ้าพระคุณบนเจ้าที่นู่นเจ้าที่นี่ที่ศักดิ์สิทธิ์ที่สุดเลย ขอให้เจอหน้าผัวทีเถอะเจ้าพระคุณจะแก้ไอ้นั่นแก้ไอ้นี่
พระเจ้าจะยัดหาอะไรมึงถูก โอ้และบนไม่เจาะจงที่ที่ว่าเจ้าที่โน่นเจ้าที่นี่แล้วจะให้ไอ้นั่นให้ไอ้นี่เจ้าก็ควานหากินไม่เหอะ
ก็บนให้ทั่วไง
ขึ้นเฝ้าได้แล้วพี่ครับ
พอได้แล้วเหรอ
พี่ครับ
แล้วผัวฉันล่ะผัวฉันอยู่ด้วยหรือเปล่า
ไอ้พาอยู่แต่ว่าจะใช่หรือเปล่าองค์หญิงต้องเข้าไปดูเองพี่เถอะ
เหรอ
มาหรือยัง
มาแล้วพี่ครับเชิญประทับตรงนี้ก่อนพี่ครับ
อ๋อไอเวรนี่หลบมันนี่
เชิญนะเจอพ่อแล้วลูกเจอพ่อแล้วลูกใจเย็นๆ
อย่ามาชี้กูเข้านะว่ากูเป็นพ่อ
ไหนเลย ไอ้นั่นก็รู้
รุ่นกูรุ่นกูหมดเซลล์แล้วนะ
โอ้โห
ใช่ละอองสีน้องเราหรือเปล่า
เจ้าพี่
ละอองสี น้องพี่
หม่อมฉันถวายบังคมเพคะเจ้าพี่
บุญรักษาเธอนะพน้อง
อ้าว
อะไรกันเหรอ
คือว่าหม่อมฉัน
เจ้าแปลกใจใช่ไหมสำหรับสองคนนี้พี่จะบอกให้นะเขาอยู่ในตำแหน่งหน้าที่พี่สะใภ้ของเจ้า
เออคือ
เจ้าพี่
เขาเป็นราณีเทียบพระที่ของพี่เอง
นี่บ้านเลยไหมคะ
อืม คนมันหนึ่งผ้ากำลังรุ่นน่ะ
โอ้โหเจ้าพี่
ก็มีสองตำแหน่ง
ก็สมควรเลยล่ะเพคะเพราะผู้หญิงทั้งสองคนลำพึงกับลำเพยเนี่ยเป็นผู้มีพระคุณที่ช่วยเหลือหม่อมฉันไว้
เอ๊ะ นี่เจ้ารู้จักกับลำพึงลำเพยอย่างนั้นเหรอ
คือ
ก็ดู
ทำไม ทำไมเธอไม่บอกกับฉันบ้างเนี่ย
องค์หญิงไปเป็นลมที่บ้านแล้วหม่อมฉันก็เลยให้พักผ่อนที่บ้านและอาสาออกติดตามหาพระองค์ท่าน
แล้วทำไมไม่ยอมบอกฉัน
อันนี้พอเจอพระองค์ท่านพระองค์ท่านพาเข้าวังหม่อมฉันก็มัวเพลินกับพระองค์ลืมกราบทูลเลยเพคะหืม แหมมีผัวไม่เพลินได้ยังไงมันเพลินเลยลืมกราบทูลนะเจ้าค่ะ
พูดไปได้เพลิน
เออแต่ว่า
เจ้าอ้วนไปหรือเปล่าน้อง
เออ <laughs> คือว่า ไม่ได้อ้วนหรอกเพคะ
แล้วเจ้าเป็น
แต่หม่อมฉัน กำลังจะมีหลานให้พระองค์เพคะ
นี่เจ้าตั้งท้องแล้วเหรอ
อืม
ก็หมายความว่าเจ้ามีสามีแล้ว
รุ่นนี้ยังไม่กินยาคงยาคม
และในป่ามันมีขายยังไงล่ะยาคุมอ่ะ
ห้าสิบกว่ามันยังไม่หมด
ลักษณะ น้องของเรายัง
แกนี่ แล้วมายุ่งอะไร เจ้าพี่
แล้วไหนล่ะสามีของเจ้าจะไม่แนะนำให้พี่รู้จักบ้างเหรอ
อ่าสามีของฉันแหละเบคะ
หืม ชื่อเรียนเสียงอะไรกันอยู่ที่ไหน
อยู่ อยู่อยู่ที่นี่เลยเบคะ
อยู่ที่นี่เหรอ
อยู่ที่นี่เบคะ
เขาชื่อเรียนเสียงอะไร
อืม <coughs> ตัวเอง ตัวเอง พี่บุญพาได้เหรอเบคะเป็นสามีของฉันเบคะ
ฮะ
เร็ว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 เจอพ่อแล้วลูกเจอพ่อแล้วลูก
นี่มันอะไรกัน
เร็วเป็นอะไรบอกว่าเมียเดี๋ยวบาป
อะไรเนี่ย
เป็นอะไรลูกคนนี้ดิ
ลองสิ
เพคะเจ้าพี่
พี่เห็นใจเจ้านะแต่พี่ขอแต่ถามทหารของพี่สักนิดหนึ่ง เจ้าพา พระเจ้าค่ะ น้องของข้าบอกว่าเจ้าคือสามีของนาง มันเท็จจริงแค่ไหน
เดชะทรงได้โปรด
หืม
หม่อมฉันตก
มันเท็จจริงแค่ไหนแน่
หาองค์หญิง
ธรรมดาเสียงดังนะ
ไม่พบไม่ปะไม่เจอเจอเลยพระเจ้าค่ะ
ฮะ ก็หมายความมึงโกหกกูสิอีน้องชั่ว องค์เทพทองคาดไม่ถึงว่าน้องหนึ่งนางนี้ ดู สิน้องลองสิ แม้มันทำให้พี่ เสียหาย รู้ถึงไหน อายถึงนั้น ก็เพราะน้องฉัน มันชั่ว
พี่พา
อีน้องไฟต่ำ ดูกระทำตัว มีผัวจำผัวไม่ได้ ว่าวะเวย ให้พา มึงจงเจรจาความจริง ไอเรื่องทองของน้องหญิง ของกูเท็จจริง แค่ไหน ถ้าหมูไป แล้วไก่มา เฮ้ยกูก็ไม่ว่า อะไร
เจ้าพี่
บุญพานั่งอึ้ง พูดไม่ออก เหมือนมวยถูกน็อกโดนนับ เรามีผิด ไม่กล้าสารภาพกลัวจะได้รับ โชคร้าย เพราะเป็นคำสั่ง ประกาศสิทธิ์ โอชีวิต ของเจ้าพา นั่งกลัว ตัวชาไม่กล้าสบหน้า ต้องนายท่านบอกหมูไป ไก่มา ก็ทำให้บุญพานั่งคิด หรือท่านจะเว้น ชีวิต แล้วอาจจะคิดนะมอบหมาย จะเปิดใจรับ กับพระทรงฤทธิ์แต่ผมกลัวความผิดนะ มีภัย
รู้ความจริงนะ
น้ำตาน้อง มองหน้า ของบุญพา ผู้เป็นผัว ที่ไม่ตื่นเต้นเพราะเห็นแก่ตัว เพิ่งรู้ ว่าผัว ใจร้าย ไม่เจรจา พูดความจริง เลยทำให้หญิง ทุกข์ยาก ผัว มา สลัด คิดตักรัก ดูเรือ มาผลัก มาใส่ ฉันอยากเอาชื่อ ผัวชั่วชั่ว ประจานเสียให้ทั่ว เมืองไทย
ยำที่สุดการกระทำของน้องเร็ว ตบนะ ฆ่ามันตรงนี้เลยน้องชั่ว นี่หรือว่า น้องของกูเทพทอง อีละอองสี ดูการกระทำของมึงสิ งามหน้า รู้ถึงไหนอายถึงนั่น มึงตั้งท้อง มึงมีท้องทั้งที แต่หาพ่อให้เด็กในท้องไม่ได้ มึงเที่ยวตู่คนโน้นคนนี้ว่าเป็นผัวแต่แล้วก็ได้รับการปฏิเสธจากปากของชาย เจ้าอยู่ในเชื้อขัตยราช เจ้าอยู่ในเชื้อกุสุมารชาติแต่การกระทำตัวของเจ้ามันเยี่ยมไพร่สถนสกุลต่ำมันหาสกุลไม่ได้ เสียแรง กูให้ความรักให้ความปราณีสงสารมึง ตั้งแต่องค์สมเด็จพระบิดาพระมารดายังมีชีวิตอยู่ จนบัดนี้ท่านสิ้นสิวคตลงไป แต่มึง ไม่เคย ไม่เคยเลย ที่จะเห็นกับหน้าของกู มึงหยามหมิ่นกูนะเมื่อมึงทำกับกูได้ ก็ได้เฮ้ยทหาร จับอีลองสีปลดเครื่องต้นเครื่องทรงมาซะ ให้มันเป็นไพร่สามัญชนคนธรรมดา
ไปกับพี่
นำตัวมันไปที่หลักประหารตัดหัวมัน ผ่าอกเอาหัวใจมาให้กูอย่าให้เลือดของมัน ต้องตกเปื้อนเปื้อนธรณีแผ่นดินกูเอาไป
โดยความปลื้มของเทพทอง